สภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ขอเชิญเที่ยวงาน ยลเสน่ห์สงกรานต์ หมู่บ้านดินสอพอง 13 14 15 เมษายน 2568 ณ บริเวณถนนดินสอพอง ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน ขบวนรถบุปผชาติ และพระพุทธรูปสำคัญจาก 11 อำเภอ ก่อเจดีย์ทราย และเจดีย์ดินสอพอง ชมการประกวดสาวงามดินสอพอง สนุกสนานกับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน หลับตาตีหม้อ มวยทะเลดินสอพอง วิ่งสามขา วิ่งกระสอบ ชมฟรี ดนตรีทุกคืน ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปและพระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคล และพบกับอุโมงค์น้ำความยาว 200 เมตร ไม่ควรพลาด 13 14 15 เมษายนนี้ ยลเสน่ห์สงกรานต์ หมู่บ้านดินสอพอง ลพบุรี